รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Worldwide Science วิทยาศาสตร์ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนเริ่มสอนขอครู ซับเหงื่อก่อนค่ะ ถ้าคุณครูไม่มีเหงื่อออกสีหน้าจะผิดปกติ เพราะว่าการที่เหงื่อในร่างกายของคุณครูไหลออกมาได้เนี่ยนะคะ ก็เป็นผลมาจากระบบระบบหนึ่งค่ะในร่างกายของเรา นั่นก็คือ ระบบขับถ่ายนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ ครูจะพาพวกเรานะคะไปเรียนรู้เกี่ยวกับระบบขับถ่ายในสิ่งมีชีวิตกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ถ้าพูดถึงระบบขับถ่ายนะคะ นักเรียนเราก็ต้องเริ่มไล่เรียงตั้งแต่ในเซลล์หรือในร่างกายของสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตอย่างเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีปฏิกิริยาเคมีจำนวนมากเลยค่ะที่เกิดขึ้นตลอดเวลา และผลจากการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั้นๆนั่นแหละค่ะ ก็จะทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ ซึ่งจะมีส่วนที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ นั่นก็คือพลังงานนั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นประโยชน์หรือของเสียนั่นเอง แน่นอนค่ะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดค่ะ ก็เลยต้องมีกระบวนการในการกำจัดของเสียเหล่านั้นออกจากร่างกาย นั่นก็คือระบบขับถ่ายในสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบขับถ่ายในสัตว์กันก่อนเลยค่ะ สัตว์ชนิดแรกที่คุณครูมานำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือฟองน้ำนั่นเอง มีลักษณะเป็นลำตัวโพรงพรุนนะคะ นิ่มๆ หรืออาจจะบางชนิดก็อาจจะแข็งๆนะคะ ระบบขับถ่ายนะคะ ในฟองน้ำเนี่ยยังไม่เป็นระบบชัดเจนค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ฟองน้ำจึงใช้การแพร่ของเสียนะคะ ออกจากเซลล์โดยตรง ผ่านทางเยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็แพร่ออกนอกเซลล์ของมันนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ สิ่งมีชีวิตชนิดที่2นั่นก็คือไฮดราและแมงกระพรุนค่ะ นี่เลยแบบนี้เลยนะคะ ในไฮดราและแมงกระพรุนเนี่ยนะคะ จะใช้ปากค่ะ โดยของเสียเนี่ยจะแพร่ไปทางช่องลำตัวนะคะ และก็ขับออกทางปาก แล้วของเสียบางชนิดเนี่ยนะคะ ก็จะแพร่ออกทางลำตัวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นพวกหนอนตัวแบนค่ะ พวกหนอนตัวแบนนะคะ ได้แก่พวกพลานาเรียนะคะ นี่แบบนี้เลย หรือพยาธิใบไม้นะคะ ในพวกหนอนตัวแบนค่ะ จะมีโครงสร้างชนิดหนึ่งที่เรียกว่า flame cell ค่ะ flame cell นี่นะคะ กระจายอยู่ทั้งสองข้างตลอดความยาวของลำตัวค่ะ flame cell จะทำหน้าที่นะคะ เป็นตัวกรองของเสียออกทางท่อ ซึ่งมีรูเปิดอยู่ด้านข้างของลำตัวนั่นเองค่ะ มาดูสิ่งมีชีวิตชนิดถัดไปเลยนะคะ ก็คือพวกหนอนปล้องนั่นเองค่ะ พวกนี้นะคะได้แก่ไส้เดือนดินนั่นเองนะคะ ถ้าเราผ่าเข้าไปในร่างกายไส้เดือนดินนี่ในภาพแบบนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นโครงสร้างที่เรียกว่าเนฟริเดียมค่ะ เนฟริเดียมในไส้เดือนดินนะคะ จะทำหน้าที่ในการรับของเสียซึ่งมาตามท่อ และเปิดออกทางท่อนะคะ ซึ่งท่อเนี่ยจะมีรูเปิดออกอยู่ตามข้างลำตัวของไส้เดือนดินนั่นเองค่ะ เรามาดูสิ่งมีชีวิตชนิดถัดไปนะคะ ก็คือแมลงนั่นเองค่ะนักเรียน แมลงเนี่ยนะคะ จัดว่าเป็นสัตว์กลุ่มพวกที่มีข้อปล้องนะคะ จะเห็นได้ว่านี่ค่ะในโครงสร้างของแมลงนะคะ จะมีท่อหนึ่งท่อค่ะ เราเรียกท่อนั้นว่าท่อมัลพิเกียนนะคะ ซึ่งเป็นท่อขนาดเล็กๆจำนวนมากนะคะ ที่อยู่ระหว่างกระเพาะกับลำไส้เล็กค่ะ ท่อมัลพิเกียนเนี่ยนะคะ นักเรียนจะทำหน้าที่ในการดูดซึมของเสียนะคะจากเลือดและส่งต่อไปที่ทางเดินอาหาร แล้วก็ขับออกนะคะ นอกลำตัวผ่านทางทวารหนักร่วมกับกากอาหารนั่นเองค่ะ และสิ่งมีชีวิตกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือพวกสัตว์มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะ ในกลุ่มของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ จะมีอวัยวะที่ทำหน้าที่ในการขับถ่ายของเสียก็คือไตนั่นเอง และในวันนี้นะคะ ครูจะพาพวกเรานะคะ ไปเรียนรู้ในรายละเอียดเกี่ยวกับระบบขับถ่าย ครูจะหยิบยกระบบขับถ่ายในมนุษย์ของเรามาพูดคุยกับนักเรียนกันค่ะ จากที่นักเรียนได้ทราบไปแล้วนะคะว่าการขับถ่ายเนี่ยนะคะก็คือกระบวนการในการลำเลียงของเสียนะคะที่เกิดจากการสลายสารอาหารภายในเซลล์ เพื่อให้ได้ซึ่งพลังงานนะคะ และของเสียเหล่านั้นเนี่ยก็จะถูกขับออกนอกร่างกายของเรา ซึ่งของเสียที่พบเนี่ยก็คือแอมโมเนีย ยูเรีย กรดยูริก แล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงการขับถ่ายของเสียในมนุษย์อย่างเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ช่องทางหลักๆค่ะ เรามาดูในส่วนของช่องทางแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือการขับถ่ายออกมาในรูปของปัสสาวะค่ะ อย่างที่นักเรียนทราบแล้วนะคะ ว่าเราจะต้องใช้ไตเป็นโครงสร้างสำคัญเป็นอวัยวะสำคัญเนาะในการขับถ่าย จากภาพนะคะนักเรียนจะเห็นว่าไตของมนุษย์เราเนี่ยมี2ข้างเนาะไล่ลงมาก็จะเป็นท่อไตนะคะ แล้วก็เชื่อมต่ออยู่กับกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็ท่อปัสสาวะนั่นเองค่ะ เรามาดูภาพโครงสร้างภายในของไตกันก่อนนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าโครงสร้างภายในของไตนะคะ จะประกอบไปด้วยส่วนแรกก็คือ หลอดเลือดแดงค่ะ หลอดเลือดดำนะคะ ส่วนต่อมาก็คือกรวยไตค่ะ ถัดมาก็จะเป็นนี่ตรงนี้คือท่อไต ไตชั้นนอก ไตชั้นใน และสุดท้ายนะคะ ทั้งหมดจะประกอบไปด้วยหน่วยไตเล็กๆนะคะ มากมายเลยที่ทำหน้าที่ในกระบวนการในเรื่องของการขับถ่ายของเสียออกนอกร่างกายค่ะ โครงสร้างภายในหน่วยไตนะคะ จะประกอบไปด้วยส่วนที่เรียกว่าโกลเมอรูลัสค่ะ โบแมนแคปซูล ท่อขดส่วนต้น ห่วงเฮนเล่ ท่อขดส่วนท้ายและท่อรวมนั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนจะพบว่ามีหลอดเลือดนะคะที่เกี่ยวข้องกับไตนะคะ ได้แก่หลอดเลือดแดงค่ะ ซึ่งหลอดเลือดแดงเนี่ยนะคะ จะนำเลือดที่มีของเสีย สารอาหาร แก๊สออกซิเจนสูงเข้าสู่ไตค่ะ และหลอดเลือดดำนะคะ จะนำเลือดที่มีออกซิเจนต่ำ สารอาหาร และสารที่ดูดกลับออกจากไตนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันว่าไตเนี่ยมีการทำงานอย่างไรกันค่ะ เริ่มแรกเนี่ยเราก็เริ่มจากการกรองเลือดค่ะ เข้ามาจากหลอดเลือดแดงนะคะ ไปยังบริเวณที่เรียกว่าโกลเมอรูลัสค่ะ กลุ่มของเส้นเลือดฝอยนะคะ จะทำหน้าที่เป็นเสมือนเครื่องกรองสารที่อยู่ในเลือดนะคะ ซึ่งเป็นสารที่มีโมเลกุลขนาดเล็ก เช่นน้ำ กลูโคส โปรตีนขนาดเล็ก เกลือแร่ ยูเรีย และไอออนต่างๆ ผ่านเข้าไป แต่จะไม่ยอมให้เม็ดเลือดนะคะ หรือโปรตีนที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่เนี่ยผ่านไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปัสสาวะของคนปกตินะคะนักเรียนก็จะไม่พบโปรตีนที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ แล้วก็เม็ดเลือดอยู่ในปัสสาวะนั่นเองค่ะ มาดูในส่วนการทำงานขั้นต่อไปนะคะ ก็คือการดูดน้ำกลับค่ะ การดูดน้ำกลับเนี่ยนะคะ ก็จะใช้ท่อของหน่วยไตนะคะ เป็นบริเวณที่ทำงานหลักๆเลย ซึ่งท่อหน่วยไตนี้นะคะ จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนค่ะ คือท่อขดส่วนต้น ห่วงเฮนเล่ และท่อขดส่วนท้ายค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่นะคะในการดูดสารกลับ โดยเฉพาะกลูโคสเนี่ยจะต้องถูกดูดกลับให้หมดเลย และก็อาจจะมีสารอื่นๆที่ถูกดูดกลับร่วมด้วย เช่น น้ำแล้วก็โซเดียมคลอไรด์ค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ หลอดเลือดฝอยก็จะรวมกันค่ะ แล้วนำเลือดออกจากไตกลับสู่หัวใจทางหลอดเลือดดำค่ะ ส่วนสารอื่นนะคะที่ไม่ได้ถูกดูดกลับสู่เลือด เช่น ยูเรีย น้ำบางส่วน แล้วก็สารอื่นๆที่ร่างกายไม่ได้ต้องการเนี่ยนะคะ เราจะรวมสารเหล่านี้เรียกว่าปัสสาวะค่ะ แล้วก็จะถูกส่งออกนะคะ ไปยังท่อไต แล้วก็ไปที่กระเพาะปัสสาวะนะคะ แล้วก็กำจัดออกนอกร่างกายนั่นเองค่ะนักเรียน เรามาดูตารางนะคะของปัสสาวะกันเลยนะนักเรียนจะเห็นได้ว่าในปัสสาวะคนปกตินะคะ จะต้องไม่พบโปรตีนนะคะ จะต้องไม่พบกลูโคส และจะต้องไม่พบกรดอะมิโนในปัสสาวะค่ะ เพราะว่าจะต้องถูกกรองเอาไว้แล้วก็ถูกดูดกลับเพื่อนำกลับไปใช้ในร่างกายทั้งหมดนั่นเองนะคะ มาดูอวัยวะต่อไปกันเลยค่ะ ก็คือการใช้ปอดนั่นเองนะคะ นี่นักเรียนจะเห็นได้เลยว่าปอดของเราเนี่ยมีสองข้างนะ มีลักษณะนุ่มๆเหมือนฟองน้ำนะคะ อย่างที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ในเรื่องของระบบหายใจ เราได้เรียนรู้แล้วว่าปอดนี้นะคะเป็นอวัยวะสำคัญค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สค่ะและเมื่อสิ้นสุดกระบวนการค่ะแก๊สที่ขับออกมานั่นคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะซึ่งถือว่าเป็นของเสียที่ได้จากกระบวนการเมตาบอลิซึมอย่างหนึ่งค่ะ และช่องทางสุดท้ายในการขับถ่ายของเสียนะคะนั่นก็คือผิวหนังค่ะผิวหนังของเรานะคะจะขับถ่ายของเสียออกมาในรูปของเหงื่อค่ะซึ่งภายในเหงื่อนี้นะคะก็จะมียูเรียอยู่นอกจากการขับเหงื่อออกมานะคะจะช่วยเป็นช่องทางในการขับถ่ายของเสียแล้วนะคะยังถือว่าเป็นการรักษาสมดุลในเรื่องของอุณหภูมิในร่างกายด้วยค่ะเพราะเมื่อเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูงนะคะร่างกายของเราต้องรักษาสมดุลอุณหภูมิในร่างกายเอาไว้ ร่างกายของเราจะมีกลไกในการขับเหงื่อออกมาเพื่อลดอุณหภูมิในร่างกายนั่นเองค่ะก็จบไปแล้วนะคะในส่วนของเรื่องระบบขับถ่ายนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูกวางและรายการ Worldwide Science วิทยาศาสตร์ง่ายๆแค่ปลายนิ้วต้องลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ